สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ประมาณ 9 โมงครึ่งนะครับ อยู่ที่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขวาวไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ พี่น้องว่าแม่นหยัง เอาให้เดานะครับ นี่ให้ทาย <laughs> เบิ่งไกลๆ พี่น้อง เบิ่งไกลๆ ยังไม่เห็น นี่กะคุ กะละมังพี่น้อง อยู่ในก็คือไข่กบ พี่น้องเห็นบ่ ขันเดียว ได้ประมาณขันเดียวพี่น้องมื้อนี้ ได้หน่อยหนึ่งนะครับ นี่ เอาลง 20 เอาลง 70 80 คู่พุ้นนะ ชุดเก่า ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ได้ขันเดียวนะครับ พอได้หว่านนะครับ นี่ ออกหน่อยๆ หนึ่ง ของพี่น้องออกบ่เนาะ ของพี่น้องนะครับ นี่เบิ่งนี่ ออกหน่อยๆ หนึ่ง ว่าที่จะเอาคูณ มันหนาว มันเย็น มันก็เลยบ่ออก เดี๋ยวเบิ่งมันจักหน่อยมันเดี๋ยวเอาออกมา มันสิลงอีก มันสิออกบ่นะครับ ถ้าลงอีกสองสามเทื่อบ่ออกก็จ่อยจัดนะ หมด หมดแล้วปีนี้คันบ่ออกนะครับ แต่ว่าคันฮ้อนๆ นี่ก็ลอยออกอะพี่เด้ ลองเพาะเบิ่งนะครับ ขันเดียวล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเบิ่งบ่อบัดนี้ นี่บ่อที่ผมผสมเมื่อคืนนี่นะ ใส่บ่อนี่ละเพาะ พอแล้วผมก็ได้ล้างออกใหม่ แล้วก็เอาน้ำลงใส่ใหม่นี่พี่น้อง ต้องเอาน้ำลงใส่ใหม่เด้ ก่อนสิหว่านนี่พี่น้อง ถ้าหากบ่เอาน้ำลงใส่นี่ คันบ่เอาน้ำใส่ใหม่นี่ น้ำเก่ามันสิบ่มีออกซิเจนแล้ว เพราะว่ากบพ่อแม่พันธุ์เมื่อคืนมันใส่งานมาหลายแล้ว น้ำมันสิเป็นน้ำเก่าแล้วนะครับ ขัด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 ออกจักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาน้ำใหม่ลงใส่ในน้ำบาดาลนี่ น้ำบาดาลก็สูบไปตั้งเมื่อคืนนี่แหละพี่น้อง สูบไปทั้งบ่อพุ้น ทั้งบ่อนะครับ 200 ลิตร 2,000 ลิตรนะครับ อันนี้บ่อที่ผมเพาะ ที่ผมเลี้ยงไว้ฮอด ชุดลงไปแล้ว ลงไปมื้อวานนี่ นี่ ผมล้างออกเมื่อคืนนี่ มื้อวานนี่พี่น้อง บ่ทันสะอาดปานใด เห็นถืกแดดขาแดดก่อน แดดขาก็สิล้างอีกอยู่นะครับ เห็นสะอาดสะอาดไว้ กะว่าอีก 2 มื้อ 3 มื้อก็บ่อนี่แห้งดีๆ ก็สิเอาหมู่นั้นมาลงเลยนะครับ แดดออกดีๆ ลงเลยนะครับ หมู่ที่เหลือ หมู่ชุดต่อไปนะครับ มันสิออกบ่นะครับ นี่การวางแผนนะครับ วางแผนการเพาะฤดูร้อน ปลายฤดูนะครับ ปลายฤดูฝนนะครับ มันสิออกบ่พี่น้องนะครับ ถ้าเบิ่งแล้วสิเป็นจังได คอยติดตามชมพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจักหน่อยผมสิหว่านไข่ เดี๋ยวจั่งค่อยเบิ่งหว่านไข่นะครับ เอา เบิ่งหว่านไข่เด้อพี่น้อง เอาเบิ่ง พ่อใหญ่นี่ลาวสิมาหว่านไข่พี่น้อง นั่นมาแล้วนะครับ ได้กันกะคุน้อยอ้อยออ้อยอมาแล้วกับขันเขียวเพิ่นนะครับ หมวกทหารอย่างดีเพิ่นแล้วนะครับ เบิ่งเพิ่นสิหว่านจั่งใดนะพี่น้อง <coughs> นั่นที่หว่าน เอาน้ำที่แรกเอาน้ำใส่ก่อน น้ำใส่ในกะคุให้มันละลายไข่ มันห่างๆออก มันแตกดีๆนะพี่น้อง บัดพอเฮาตักออกมาปุ๊บ เฮาก็ไปเท ไปตักเอาน้ำอีกให้มันละลายออกอีกนะครับ ให้มันห่างๆไว้ ให้มันแตกตัวดีๆนะครับ แล้วก็หว่าน แล้วก็สาดๆไปนะพี่น้อง ใส่ได้เลยนะครับ หว่านแบบง่ายๆนะครับ หว่าน ผมบ่ต้องใช้มือหว่านเลย ขันหว่านก็ได้นะ นี่ ใส่ขันหว่านไข่นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ง่ายบ่วิธีหว่านไข่ น้ำใสๆเห็นบ่ แต่ว่าน้ำเราต้องนิ่งก่อนในทีแรก หลังจากเราเปิดน้ำใส่แล้วปล่อยนิ่งๆก่อนจัก 10 นาทีจั่งค่อยลงนะครับ น้ำมันจั่งค่อยบ่วนนะครับ น้ำมันนิ่งๆก่อน เห็นบ่ เรียบร้อย พี่น้องเห็นบ่ มันหน่อย ไข่มันหน่อยนะครับ มันเลยเรียบร้อยง่ายนะครับ พู้นน่ะ เพิ่นบ่มั่นใจเด้อเพิ่นนี่ เอ้ย มันหลายบ่ มันทุกเทื่อหว่านนี่หลาย มันหว่านหน่อย งงเลย <laughs> บ่มีน้ำหว่านนะครับ นั่นน่ะ จุงจริง จุงจริง เอา บายบาย เอา พ่อใหญ่ บายบาย พ่อใหญ่ นั่น ไปแล้วนะครับ อาลานนะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ จบแล้วพี่น้อง จบแล้ว